ใช่
คนคน ภัตตาคารเขาก็ใช้ลำยำแบบนี้แหละ
ใช่
เนี่ยป้าเผาสองหน
เขา เขาบอกเวลาเผาเผาเสร็จนะเอาน้ำมันทาเลยอ่ะ
โอ้ ละเมอขนาดนั้น
อันนี้ทำอะไรครับผัดมักกะโรนีเหรอคะ
ค่ะ งั้นขโมยสูตรเหรอ
ใช่เดี๋ยวต้องลองให้ผู้ปกครองดูก่อนว่า วิธีทำอย่างนี้ทำให้ลูกๆกิน
วันนี้เรามีผู้ช่วยมาด้วยนะคะ
ปรากฏ ปรากฏลูก
ใครจะมาช่วย
หนูค่ะ
จะมาช่วยทำอะไรคะช่วยป่วนนะคะ
พี่ยาดมซิหอมยังกลิ่นหอมหัวใหญ่หอมยังคะ ยังเลยเหรอคะงั้นต้องผัดให้หอมก่อนค่ะ
ยัง ต้องผัดอีกใช่ไหมคะ
หอมแล้วค่ะ
หอมแล้วค่ะ
ผัดให้หอมอย่าให้นิ่มก่อนนะคะ
อ้าวกระต่ายมันไม่สบายไม่ใช่เหรอคะ มันหายแล้วเหรอเนี่ย อ้าว
เอาหัวหอมไปผัดก่อนแล้ว
แล้วทำอะไร
แล้ว
ทำ
ต่อคะ
ไส้กรอก
ใส่ไส้กรอก
ใส่ไส้กรอกค่ะ
โอ
ต้องแบ่งสี่เที่ยวค่ะเพราะว่ามันเยอะมากค่ะ
้ เรา เราจะกินกันหมดไหมเนี่ย เยอะขนาดเนี้ย
เรา
พี่ยากินไหวไหม
เราคะ
พี่ยาไม่หมดเหรอ
เรา เราเป็นห่วงคนเดียวค่ะ คือน้ำฝน เอ้ยคือฝนเนี่ยค่ะ เพราะว่าเมื่อวานพิซซ่าสิบห้าชิ้นค่ะ วันนี้ กินพิซซ่า พี่ฝนจะกี่จานนะ
ใส่ไส้กรอกแล้วก็
ยืนยืนนิ่งๆก่อนนะ
มะเขือเทศ อืมเดือดปุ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 ด
ผู้ช่วย
ผู้ช่วยมาแล้วเหรอคะ
ของคุณภูวิทย์มาแล้วค่ะ
ผู้ช่วย
ผู้ผู้ช่วยกวนหรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมคะผู้ช่วยกวน ใช่ค่ะ
ได้เหรอคะ
<laughs>
อ๋อไม่ใช่ค่ะ
ไม่กวนเหรอคะ
ช่วยจริงๆค่ะ
ช่วยจริง
ซอสมะเขือเทศ
อ่าดูค่ะซอสมะเขือเทศ
พี่ยาจำไว้ไว้ไปบอกหม่าม้าลูก ไม่ใส่ซอสมะเขือเทศแล้วนะ
ใส่อะไรก่อนอันดับแรกคะ
พี่อาทิ ได้กลิ่นใช่ไหม
ไม่ใช่อันแรกคือผัดอะไรคะ
<laughs> รอแป๊บหนึ่งลูก
ผัดหอมใหญ่ก่อน ให้หอมใช่ไหมคะ
เกลือค่ะ
ใส่เกลือด้วยค่ะ
อันนี้ออนนี้น้ำตาลค่ะ
อันนี้น้ำตาลค่ะ
อันนี้เกลือ อ่ะพี่ยาลองชิมซิว่าเกลือหวานไหม
เค็ม เค็ม
อ้าว
หวานเจี๊ยบ
เค็ม
เกียร์ที่นี่หวานนะ
เกลือหวานนะคะ
เกลือเค็มเหรอ อ่านี่ ใส่เกลือแล้ว
ซอสมะเขือเทศน้อยนิดหน่อย
ใส่ซอส
สามขวดค่ะซอสน้อยไป
อุ้ย ไอ้นี่มันจะไฟมันจะได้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 
ใช่เพราะว่ากระทะไฟมันแรงมาก
มันแรงไปมันก็จะไหม้
ตอนนี้เรามีปัญหากับกระทะค่ะ
กระทะนี้ปรับยาก
กระทะมันร้อนเร็วไง
เพราะว่าเราซื้อเตาแก๊สใหม่ไง
เราเลย เราเลยมีปัญหาไปหมดเลยค่ะ
ทั้งใหม่ทั้งกระทะ
อ่าใส่อะไรอีกเฮียใส่อะไรเนี่ย
น้ำจะแห้งเปิดเปิดเปิดดูสิ
ใช่ซอส
ใส่ซอส
ข้าวต้ม
ปิดยังอ่ะ
ซีอิ๊ว
เนี่ยต้องเคี่ยวให้
ต้องเคี่ยวอีกนิด
อ่
จูเนียร์
นึงพอพอเคี่ยวไปเรื่อยๆอ่ะเคี่ยว
า
เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
ให้ให้จูเนียร์
โจ๊กจูเนียร์
อ๋อ ไม่สบายเหรอ
จูเนียร์ป่วย แล้วใส่น้ำตาลค่ะ
ใส่น้ำตาลอ่ะให้ทียาช่วยหน่อยค่ะ
นี่นี่เรา
เรากลัวเหรอคะ
เรา
ว้าย
ทียากลัว
เราต้องทำมักกะ
ร้อน
เหรอคะ
โรนีให้เด็กๆและทำโจ๊กให้คนป่วยด้วย
เพราะว่าโจ๊กเป็นของทียาทียาไม่สบายค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทียากินอะไรดีคะมักกะโรนีหรือกินนี่ดีคะ
ใช่ไหมคะ
ก็จะเลยค่ะว่าตัวนี้จับ จับข้าวต้มค่ะ
สองอย่างเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
หลังเนี่ย
ข้าวต้มให้คนป่วยค่ะข้าวต้มให้คนป่วยของจูเนียร์ค่ะ
ไหวไหมเนี่ย ทียาเจ็บคอ <coughs> ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องลอง
จะเป็นหน่วยชิมเหรอคะ อยากชิม
พอยังคะ
ชิมค่ะ ชิมลูกชิม
ลองชิมนะ
ไม่ร้อนลูกไม่ร้อน
ไม่ร้อนแล้วลูกเป่าแล้วค่ะ
เป็นไงคะ
รสชาติเป็นไงคะ
หวาน
หวานไปเหรอคะเดี๋ยวลองชิมดูก่อนนะคะเผื่อใส่มักกะโรนีนะคะ
หวาน
หวานไหม
เค็มค่ะ
หวาน
อย่างนี้เขาเรียกว่าเค็มค่ะ
แม่ครัว จะได้เรื่องไหมเนี่ย เกมบอกว่าหวาน
แม่กลัวหัวปาก
ก็เตาถึงถึงทำเป็นแผลเลย
เนี่ยค่ะเป็นกะละมังเลยค่ะ
โอ้ เยอะมากเลยแล้วจะผัดหมดนี่เลยเหรอะคะ
เราจะมาเสร็จกี่โมงอะ
นั่นน่ะสิ
<laughs> เรามี spy ไปบอกเพื่อนๆนะคะว่า เมื่อกี้ที่มาแอบดู มันได้กลิ่น โอ้มันเยอะขนาดนี้เลยอะที่ยากินไหวไหมเนี่ย
หวาน
ไหว
ไหวเหรอ
อย่ามองสิคะใส่อะไรลงไปตอนนี้
นี่คือเส้นอะไรรู้เปล่า
ไม่รู
ก๋วย้เตี๋ยวเส้นหลอด <laughs> เสร็จแล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากัน
โอเคยังคะ
โอเคแล้ว
ให้ อ่ะเดี๋ยวให้ทียาชิมก่อน
อาทิมาสิครับ มาสิครับเดินเข้ามาดูได้อยู่ หิวยังล่ะคุณครูกลัวว่าอาทิจะน้ำลายไหลนะสิเวลาเข้ามาแล้วอ่ะ หอมไหมล่ะ
อันที่ระวังนะลูกมันแตกนะ
สิบเอ็ดโมงเองนะลูก
เอ็ดครึ่ง
เหรอ
อืม
ร้อน
ร้อน
ไม่แล้วไม่แล้ว
ป้าป้าป้า เป็นไงคะ
หวาน
หวานแล้วไม่เค็มแล้วใช่ไหมคะ
เข็มเข็มได้กินครับชอบกิน
ได้ลองดูว่าโอเค
ช่วยกันชิม
กินมั่งเลย
โอเคแล้วอ่ะ
อ่ะ ขอชิมบ้างอาทิตย์ขอชิมบ้างร้อน
ขอชิมนะ
เป่าก่อนลูก
เปล่าก่อนนะ เป็นไงครับ
ไม่มีแรงยกเท
ใส่แม็กกี้อีกสองสามขวดน่าจะอร่อย
แม็กกี้อีกสองสามขวด หรือสองสามหยด
เอาทัพพี
สองสามขวด
น้ำขวด
มันก็เค็มมาสิ
ชอบกินเค็ม
อ่า เดี๋ยวเติมให้เดี๋ยวไปเติมในจานตัว
เดี๋ยวไปเติมในจานเรา
อย่าเค็มมากลูกเพราะว่ามัน
เองลูก
จัดจานไว้แล้ว
จะ
ดูหม้อด้วยดูหม้อนั่นโจ๊กด้วยต้มข้าวต้มด้วย
โจ๊กด้วยทุกคนไม่ใช่เหรอ
โอ้ เสร็จไปแล้วหนึ่งกระทะ ยังมีอีกหลายกระทะ